ห้า นาทีปีศาจแดงสนับสนุนโดย แรงสุดขีด สปีดเร้าใจ New SuzukiSwift Power You Up พิเศษเอาใจแฟนผี จองที่พักโรงแรม Eastern Grand Palace พัทยา รับฟรี หมอนรองคอลิขสิทธิ์แท้จากแบรนด์ Mlily ผู้สนับสนุนสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างเป็นทางการ สนใจติดต่อที่ ไลน์ และเบอร์โทรศัพท์ด้านล่างได้เลยครับ พบกับบรูโน่ เฟอร์นันเดสใน Team of the Year คลาสปี สองพันยี่สิบเอ็ด และซูเปอร์สตาร์คนอื่นมีใครบ้าง ติดตามได้ที่ FIFA Online สี่ ดาวน์โหลดเกมไปสโวกันที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ สวัสดีครับ ต้อนรับท่านเข้าสู่ ห้า นาทีปีศาจแดงติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดูกันได้มีไลน์แอดแล้วนะครับ อยากคุยส่วนตัวเรื่องปีศาจแดง หรือว่าชอบความสนุกกับเกมฟุตบอลก็แอดมาได้ที่ไลน์ แอสไซ แนทดูบอลได้เลยนะครับ โอกาสที่จะทำแต้มไล่กดดันแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่ในมือของเราแล้วนะครับ แต่เราต้องผ่านด่านสำคัญในการเก็บ สาม แต้มเหนือเอเวอร์ตันของโค้ชระดับโลก อย่างคาร์โลอันเชลติให้ได้ซะก่อนนะครับ ซึ่งว่าตามตรงนะครับก็ไม่ง่ายเลยนะครับ เพราะว่าทอฟฟี่สีน้ำเงินเองเนี่ยผลงานในลีกก็ชนะ สอง จาก สี่ เกมหลังสุด แถมนัดล่าสุดก็บุกชนะลีดส์ยูไนเต็ดของมาเซโลบิเอลซาได้ สองต่อหนึ่งซะด้วยนะครับอย่างไรก็ตามนะครับ ความได้เปรียบของยูไนเต็ดอยู่ที่ความไม่ฟิตของอลัน มิดฟิลด์ตัวตัดเกมของทีมเยือน และข่าวล่าสุดก็คือจอร์แดนพิกฟอร์ดในทวารมือหนึ่งบาดเจ็บ และทีมต้องส่งโรบินโอเซนผู้รักษาประตูมือสองเฝ้าเสาแทนนะครับ ซึ่งก็ไม่แน่ใจนะครับว่าโอเซนจะมีคาถามหาอุดเกิดมาเหนียวเกมนี้ ให้แฟนผีต้องกลุ้มใจหรือเปล่าครับ ขณะเดียวกันนะครับก็อย่าลืมตามประกบฮาเมสโรดริเกสระวังลูกสอดของริชาริสันและเรื่องจะมองข้ามไม่ได้ก็คือลูกกลางอากาศของชอบของโดมินิกคาเวิร์ตเลวินไมเคิลคีแล้วก็ยูริมิน่าซึ่งในเกมนี้นะครับยูไนเต็ด clean sheet ได้ไม่เสียประตูเนี่ยก็จะพิสูจน์ตัวเองไปอีกขั้นนะครับว่าเราสามารถรับมือการป้องกันลูกกลางอากาศได้ดีกว่าเมื่อก่อนแล้วนะครับ ส่วนฝั่งของยูไนเต็ดเองครับโอเล่กุนนาโซชายืนยันนะครับว่าเอดินสันคาวานี่น่าจะได้โอกาสลงสนามเหมือนเดิมหลังจากที่บาดเจ็บเล็กน้อยแล้วก็ถูกเปลี่ยนออกในเกมพบเซาท์แฮมป์ตันนะครับ ส่วนที่ต้องเช็คความฟิตเนี่ยก็อาจจะเป็นเอริกบายี่ซึ่งผมว่าค่อนข้างจะสำคัญกับเกมนี้ครับเพราะว่าต้องมาช่วยลูกบู๊ลูกเหินเวหาของเอเวอร์ตันที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่นี้นะฮะส่วนที่เหลือครับก็น่าจะพร้อมจัดชุดเต็มลงเล่นเพราะว่าเกมต่อไปในช่วงกลางสัปดาห์เป็นเกม เอฟ เอ คัพรอบ ห้า กับเวสต์แฮมยูไนเต็ดซึ่งก็น่าจะ rotation ผู้เล่นบางส่วนลงสนามได้นะครับแต่การทำแต้มไล่บี้กับแมนซิตี้ที่กำลังจะเจอกับลิเวอร์พูลในวันอาทิตย์เนี่ยก็แสดงให้เห็นว่าเกมคืนนี้ครับคือแมตช์ที่สำคัญกว่าของเราครับ เรื่องนี้เนี่ยแอรอนวันบิซาก้าก็ตั้งเป้าเอาไว้เหมือนแฟนผีหลายท่านนะครับนั่นคือการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกครับและเจ้าแมงมุมเองเนี่ยก็ยังยอมรับว่าเวลานี้บรรยากาศภายในห้องแต่งตัวของยูไนเต็ดกำลังยอดเยี่ยมเอามากๆนะครับแม้ว่าในช่วงรอบเดือนที่ผ่านมายูไนเต็ดจะพลาดแพ้กับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดไปแต่ก็ไม่ได้ตัดกำลังใจนักเตะในทีมทุกคนนะครับในการไปสู่เป้าหมายสูงสุดที่ทุกคนคาดหวังครับซึ่งตรงนี้เนี่ยต้องแจ้งแฟนบอลทุกท่านก่อนนะครับว่านักเตะทุกคนในทีมเนี่ยย่อมตั้งเป้าสูงสุดการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกอยู่แล้ว เพื่อเป็นพลังให้พวกเขาเนี่ยได้ลงเล่นเกมลีกในแต่ละนัดด้วยแรงจูงใจสูงสุดครับ แต่ว่าเป้าที่แท้จริงของพวกเรานะครับเพื่อเป็นการวัดผลและก็เปรียบเทียบจากเมื่อฤดูกาลที่แล้วเนี่ยผมย้ำอีกครั้งนะครับว่าเป็นการทำแต้มให้เข้าใกล้แมนซิตี้กับลิเวอร์พูลมากขึ้นนะครับซึ่งเรื่องนี้เนี่ยโอเลกุนาโซชาก็พูดมาตลอดเหมือนกันว่านี่คือเป้าหมายของเราครับไม่ใช่การคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกแต่เป็นการทำให้ดีกว่าเมื่อฤดูกาลที่แล้วครับซึ่งก็ต้องมาวัดคะแนนกันหลังจากจบนัดที่ สามสิบแปด ครับว่าเป็นอย่างไรครับ จิตวิทยาอย่างหนึ่งนะครับที่โซชาทำได้ดีในห้องแต่งตัวเวลานี้คือทำให้ลูกทีมแต่ละคนมีไฟอยู่เสมอครับผมหมายถึงการต้องแย่งตำแหน่งตัวจริงกันในทุกเกมทุกนัดเพราะว่าไม่มีใครได้รับการการันตีสิบเอ็ดผู้เล่นตัวแรกอย่างแน่นอนครับนั่นหมายถึงนักเตะแต่ละคนทั้งเกมรุกและเกมรับเนี่ยต้องแย่งตำแหน่งกันอย่างเข้มข้นแม้กระทั่งปอป็อกบาที่ก็ไม่ได้ลงเล่นทุกเกมนะครับแต่ว่าโซชาก็สนุกกับการได้เห็นบิ๊กปอลเล่นฟุตบอลด้วยความเป็นตัวของตัวเองครับแน่นอนนะครับเมื่อพูดถึงป็อกบาแล้วเนี่ยผู้สื่อข่าวก็ต้องถามเกี่ยวกับเรื่องของข่าวการย้ายทีมแล้วก็เรื่องของการต่อสัญญาซึ่งจริงๆแล้วนะครับโซชาก็โดนถามในเรื่องนี้บ่อยครั้งมากครับที่น่าสนใจคือในครั้งนี้โซชาบอกว่าเขาได้พูดคุยกับป็อกบาเกี่ยวกับสถานการณ์เรื่องสัญญาในเวลานี้นะครับซึ่งโซชาใช้คำว่าเป็น good dialogue หรือว่าเป็นการพูดคุยที่ดีครับซึ่งโอเล่ก็ยังไม่เปิดเผยนะครับว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยป็อกบาจะต่อสัญญากับทีมออกไปหรือเปล่าแต่ผมสามารถสรุปได้ว่าสโมสรยังไม่ละทิ้งความพยายามที่จะขยายสัญญาของป็อกบาออกไปครับซึ่งทั้งหมดเนี่ยมีความเป็นไปได้สูงนะครับว่าป็อกบาจะรอประเมินความสำเร็จในช่วงท้ายซีซั่นของยูไนเต็ดซะก่อนแล้วก็น่าจะรวมถึงสัญญาใหม่ของบรูโน่ เฟอร์นันเดสซึ่งอันที่จริงเนี่ยจะหมดลงในปี สองพันยี่สิบห้า พวกออปชั่นออกไปก็จะเป็นปี สองพันยี่สิบหก นะครับแต่ว่าแน่นอนนะครับว่าสโมสรยังต้องการขยายสัญญาบรูโน่ออกไปให้ยาวกว่านั้นอีกครับท้ายที่สุดนะครับถ้ายูไนเต็ดสามารถรั้งป็อกบาแล้วก็บรูโน่ให้เล่นกับทีมในระยะยาวได้เนี่ยก็น่าจะจูงใจให้นักเตะคนอื่นอยู่ต่อเพื่อสร้างอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่และจูงใจให้ผู้เล่นหน้าใหม่ย้ายเข้ามาร่วมทีมเพื่อผนึกกำลังสร้างทีมกันต่อไปครับและพอพูดถึงอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่แล้วนะครับก็อย่าลืมโลกของทีมเยาวชนซึ่งเวลานี้อามัดเดียโลยังคงไปชุบตัวอยู่และเกมล่าสุดกับ Blackburn Rovers อามัดก็งัดของมาโชว์ครับด้วยการทำสามแอสซิสต์กับอีกหนึ่งประตูโดยที่มีจังหวะการอ้อมหลบกองหลังท้าดวลคู่ต่อสู้แบบหนึ่งต่อสี่เล่นชิ่ง หนึ่งสอง กับเพื่อนอย่างฮันนิบาลเมสบรีอย่างเข้าขานะครับซึ่งเมื่อคืนนี้ก็ต้องบอกว่าฮันนิบาลเมสบรีก็โชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมไม่แพ้กันโดยเฉพาะลูกจ่าย killer pass ทำให้ทีมเนี่ยได้ประตูจากโชล่าชอทายนะครับจุดที่น่าชมเชยคือความเยือกเย็นเมื่ออยู่ในกรอบเขตโทษของอามัดซึ่งอามัดเนี่ยไม่ได้ก้มหน้าก้มตายิงอย่างเดียวนะครับมีการมองเพื่อนก่อนหาทางเลือกที่ดีที่สุดและจึงจ่ายให้เพื่อนจบสกอร์ได้ครับสิ่งที่หลายคนชมอามัดเนี่ยไม่ได้มีแต่เรื่องทักษะนะครับแต่ว่าเป็นเรื่องสมองฟุตบอลซึ่งโตเกินวัยในอายุเพียงแค่สิบแปดปีเท่านั้นนะครับอย่างไรก็ตามครับอามัดยังมีสรีระที่ค่อนข้างจะเล็กถ้าเปรียบเทียบกับผู้เล่นชุดใหญ่ของทีมอื่นๆในพรีเมียร์ลีกฉะนั้นเนี่ยให้โอกาสเขาได้สร้างกล้ามเนื้ออีกสักนิดครับปรับจังหวะให้เข้ากับเกมฟุตบอลอังกฤษอีกสักหน่อยเชื่อเถอะครับผมก็อยากเห็นอามัดมาประเดิมแล้วก็ยิงทีมชุดใหญ่ได้เหมือนกับทุกท่านแหละครับแต่ว่าทีมงานโค้ชจะเป็นผู้ที่รู้ดีที่สุดว่าเมื่อไหร่เนี่ยจะเป็นจังหวะที่พร้อมยังไงแล้วเนี่ยก็ขอชื่นชมแล้วก็ให้กำลังใจการเติบโตของทั้งอามัดแล้วก็ฮันนิบาลรวมถึงดาวรุ่งคนอื่นๆทั้งโชล่าชอทาย แล้วก็โจฮูกิลไปพร้อมๆกันนะครับ ซึ่งจุดนี้ครับก็ต้องให้เครดิตโอเล่กุนนาโซชาที่วางโครงสร้างทีมเยาวชน ทั้งการคัดเลือกเด็ก ปลูกฝังทัศนคติเด็ก แล้วก็พัฒนาเด็กได้อย่างยอดเยี่ยมเอามากๆนะครับ นี่แหละครับ United Way วิถีของสโมสรเรา ไม่มีเด็กที่ไหนที่น่าภูมิใจเท่ากับการปั้นเด็กใน Academy ของเราเองครับ ปิดท้ายที่ห้องพักสวยๆ จาก Eastern Grand Palace กับ Voucher ราคาเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ย้ำว่าซื้อแค่ สาม ใบ หมดอายุต้องปลายปีหน้า ถ้าซื้อ สาม ใบครบ ก็รับฟรีหมอนรองคอเอ็มลิลี่ลิขสิทธิ์แท้จากสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างเป็นทางการนะครับ สนใจก็แอดไลน์มาได้เลยครับที่ เอส ไอ อี จี อาร์ แมน ยู ครับ และอย่าลืมนะครับ แอดมาคุยกันเรื่องปีศาจแดง หรือว่าท่านใดที่ชอบความสนุกของเกมฟุตบอล แอดมาคุยกับผมส่วนตัวได้เช่นกันที่ เอส ไอ นัดดูบอล ส่วนใครอยากจะคุยกับผมนะครับในกลุ่ม Open Chat ใหม่ ไม่ได้มีแค่ผมคนเดียวนะครับ แต่ว่ามีเพื่อนๆแฟนผีอยู่อีกหลายท่านด้วย ก็สามารถแอดมาได้ที่ Tier One Club Open Chat นะครับ พูดคุยกันเองในหมู่แฟนบอลปีศาจแดงผมฝากลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้กดไปแอดเข้ากลุ่มกันได้นะครับ สามัคคีคือพลัง สู้ด้วยความหวังเพื่ออนาคตที่เปล่งปลั่งของกองทัพปีศาจแดง เพราะพวกเราคือครอบครัวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ
Suzuki Way of Life.